ข้าวน้ำจิ้มแซ่บกับแซ่บเลยพี่น้องเมี่ยง อืม อืม อืม
แม่น
อืม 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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครัวชัวร์แนมีอีกแล้วมื้อนี้เพียมาเฮ็ดมากินเมี่ยงนี่สองขั้วโลกครับพี่น้องไอ้ขั้วโลกเหนือกับภาคขั้วโลกตะวันออกพี่น้องกับแซลมอน เมี่ยงแซลมอนกับเมี่ยงปลานิลพี่ มื้อนี้ก็มีพี่สาว
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องสะใภ้
สวัสดีค่ะ
<laughs> มากินเป็นหมู่มื้อนี้สิได้บ่ได้เหงาไปลงลุยเลยเอ๊ะมีแก่ข้าวบ่
อ่ะมีเอามีก็ดีดิ
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเนี่ยมีเอามาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มีก็ดีโอ้
มีสบะ
<laughs> มื้อนี้มีของแก่ข้าวตัว
มีตัว มีตัว
มา
อ้าว
น้ำลำไยอะน้ำลำไยพี่น้องน้ำลำไย
อ้าว
มา
อ่ะ
หาชนแก้วกันมาหาชนแก้วกัน
จน อ่ะเต
เย้สมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มา ไปเอา
อ่ะลุยเอาลุย
จัดการเลยมาลุย
โอ้บ่เคยกินปลาแซลมอน
พันพันพัน
แม่นบ่บ่เลิศนะ
นี่ละเทื่อแรกของเฮาละเด้
เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยง
เดี๋ยวนี่
เอา
บ่หยิบไปทางนี้ก่อนน้ำนี่อ่ะเจอพี่น้อง แซลมอน งามๆเลยอ่ะจัดการ
ลุยแล้วเนาะเฮาเนาะ
อ่ะอัน
เขาบอกลุยๆอย่างเดียวเลย
ช่วงพี่สาวกินอันนี้พี่ไอ้น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มเจียวบอง อันนี้ก็ น้ำจิ้มปลาร้าเจียวปลาร้า อันนี้น้ำจิ้มวาซาบิ คุณเด้พูดอ่ะเดี๋ยวค่อยพัน
ลุยละเด้อ
เดี๋ยวจัดเลยจัดเลยจัดเลยแซ่บๆมาเด้อพี่น้องมากินแซ่บๆกันเด้อครับเด้อก่อนจะกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโค้ชแนลเพจ Facebook หรือ YouTube น้ำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับพี่น้องเนาะ <laughs> มาลุยเลย
เอาลุยเฮาบัดนี้ โอ้ยเมี่ยงแซลมอนพี่น้อง
อันนี้ลุยก่อนละ
งั้นว่า
เอ้ยหาก็กินเป็นเทื่อแรกในชีวิตเด้อนี่เด้อ
เมียงพี่น้องเอา
อันนี้ก็ครั้งแรกคือกันเด้อจ้า
นั่นว่าเอาแซลมอนมาเฮ็ดเมียงแล้วพี่น้องมันเนี่ย เมี่ยงสองขั้วโลกคุณเด้อ <laughs> ตั้งซื่อน่ะแซ่บปะ ใส่วาซาบิน้ำเด้อมันก็จะเข้ากัน
แม่นบ่
แมน
คือสิคำใหญ่แท้ข้อยน่ะ
เอาเลิศ <laughs> เอาแบบตาสวดเลิศ
อ๋อ
<laughs> กินไหมคะเกดกินไหมคะโอ้เคสมุกหน่อยอันนี้สิมีพะนะเอาบักเดือน้ำ โอ้พวกผักเคียงหลากหลายพี่น้องเครื่องเมียง
คำใหญ่แท้
ไม่ต้องอายเด้อข้าใหญ่โลดเอาตาสวดโลด <laughs> เอายางลิ้นยางกันหน่อย มันนี่เงาอันตอนโอ้ส่วนโอ้แซมแซลมอนก่อน สองตอน
แซ่บ
กินคนเดียวมันแซ่บเด้อเมียงพี่น้อง ที่ดีเนาะ ต้องมีคนมากินพุ่นนะอัน ผักคุณเลิศก็มีผักตอกผักติ้วหลากหลาย ลองเอานี้ด้วยวาซาบิ น้ำตาไหลพอดีนะ
เข้ากันบัดยังบ่เด้
เออ น้ำจิ้ม เป็นไงแซ่บปะ
แซ่บเพิ่งจะเคยกินนี่ล่ะ
เออ
ผัดเมี่ยงปลาแซลมอน
<laughs> วันนี้นี่กินดูแลนปะ
แล้วก็ยังว่าครั้งแรกในชีวิตเฮายังว่า
อืม อืม อืม
เศร้าหน้าเศร้าหลังเศร้าหลังก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม
งานกันกินมันก็แซ่บจ้ะ ครับ
มีบักเดือพร้อม
ครับใจพี่น้อง ว้าว เอา แซ่บบ่
แบบ
น้ำจิ้มและแซ่บน้ำจิ้มหลากหลายมื้อนี้ครับพี่น้อง
จ๋า
น้ำจิ้มหวาน แซ่บหลาย เครื่องเคียงแน่นๆเลย ขิงข่า ตะไคร้กล้วย หอมแดงมะเขือเทศ ขนมจีน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มะเขือมะเดื่อพริกเผื่อพี่น้อง เครื่องเคียงเมี่ยงนี่เนี่ย
แซ่บกระดอกกระเดี่ย
เนื้อปลาแน่นๆปลาน้ำโขงปลากระชัง โอ้ระวังกลาง นำไปตาเหลือกคุณพี่น้อง <laughs> กลาง นี่น้ำพริกจิ้วแจ่บองจัดเลยจัดเลยอ่ะ
ขอปลาจักหน่อยแหน่
<laughs> 20เอาเลย
มันอยู่ไกลอยู่บ่เด้อ
อันนี้จะเอาไปให้ทั้งนี้เลย
โอเค
นี่ โอ้เนื้อปลาเนาะแน่นๆเนาะ เพิ่นอันนี้เนี่ยเป็นอันใหม่ๆเนี่ย
กินทั้งสองขวดแล้วเฮา มันมีสองขวดแล้วก็กินทั้งสองขวด
แซ่บบ่
แซ่บปานหยัง
จะบอกกับแซ่บ สับยังเลย หัวงูเข่า
หิวข้าว
บ่ายแล้วเนาะ
วันอยู่ใกล้กันนี่แหละพี่น้อง แกล้งเดียวกัน
ห้องมากกับบ้านเราเด้
อย่ามากินหลายๆคนต่อ มันใครนั่นได้ หลายคนมันแสบเนาะ ไปกับลำกันนะ พี่โต้ขึ้นข้างบนแล้วค่ะ แสบอะไรพี่น้อง ไม่อยากที่ภาค
กินข้ามเลยแซ่บข้ามน้ำ
ก็ แซลมอนนิโตโตร วาซาบิ น้ำจิ้มหวาน นี่เอาไปครบทุกน้ำจิ้มเลย ว่าอะไรจะแซ่บสุด ไม่คะแนน <laughs> ค่อยมาให้คะแนนกันพี่น้อง จะลมปะเนี่ย อืม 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 อืม
แบบ
อืม อืม ที่นี่
จ๋า
โอเค
เยี่ยมเยี่ยม
ไปเล่นขนุนนะข้างหน้านะคะ
เจ้าน้ำจิ้มเนี่ยโอเค แซ่บ
เก๊กินข้าวยังคะ
ข้าวยัง
โอเคพี่น้องเลย
อืม
ตะบักเงา
ยาว
โอ้ข้าวเหนียวเลย
อืม แซ่บอ่ะจัดการเลย โว้แป๊บนึง น้ำจิ้ม เข้ากันเข้ากัน ผักคุณเลิศ
จ๋า
จ๋า
อะไรคะ
นี่ผักกันเลิศอันเลิศใบใหญ่เพีย เก็บในสวน ผักกันเลิศกำลังงามในสวน มีประโยชน์ อ่ะ
อืม
อะไรใบ
แซ่บมาก
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินกัน ข่า กระเทียม มักเครื่องหลายๆแล้ว ผสมสมุนไพรนั่นเนาะ บ่ต้องเขินเด้อเบาได้เด้อ
อันนี้เบาๆหลายเด้ออันนี้เบาๆหลาย
กินอย่างเดียว
<laughs> กินอย่างเดียวบ่
กินเยอะ
จัดการเลยจัดการรวด มีส่วนคุยเอง <laughs> แซ่บพี่น้องเอ้ยมากินกันนะ
แต่ใส่เครื่องยังมาครบเลย
แม่ม
มันหลายแหละ
หยิบใส่เอา
อืม
หยิบใส่ปลาเอา
แม่นอยู่
เอาบ่ต้องใส่เลย
เด้อพี่น้องแซลมอน ครั้งแรก ไปกินพันปลา แซลมอน
เรียกก็บ่ถือได้กินปลาแซลมอนได้เนาะ
ไม่รู้บ่ถึงเลยครับว่า
ไม่รู้บ่ถือเลย
ด้วยซื้อมาปลอบใจ <laughs> มาเลี้ยงปลอบใจคนบ่ถึงเลข
พี่น้อง
ครับ โอ้ แซ่บจนหยุดไม่ได้พี่น้องโอ้แซลมอนกับแซ่บมันมันกว่ามันนะ เนาะเข้ากันเข้ากัน
เอาหลายตอนมาเด้อ
เอารสเอารสกินให้อิ่มๆเลยเด้อ มันนี่สิมีเสียงรถโดดเลยเด้อพี่น้องเด้อมันอยู่ติดทางถนนติดถนนเลย แซลมอน เอาสองโคโลกมาตีกันกันเมื่อนี้ <laughs> นี่ จัด
แซ่บหยุดบ่ได้
สองขั้วโลกโดนปลาร้าจะเป็นยังไงบ้างพี่น้อง โอ้ หยุดไปได้แล้วเนาะมันแสบอีกน้ำจิ้มแสบ
หยุดบ่ได้หยุดบ่ได้
ข้าวน้ำจิ้มแสบกับแสบเลยพี่น้องเมี่ยง
แซ่บมาก
มันหอมเครื่องเคียงนะมันผสมกันมันเข้ากันเลย
หยิบยังบ่ครบอยู่นี่
ทำอะไรลูก
หยิบใส่ปากกันเนาะ
ทำอะไรคะ ไปหาตาเลย
ขี้ดื้อน้อยขี้ดื้อน้อย
ไปหาตาไปลูกไป
ไปกวาดตรงนู้นปะหน้าบ้านปะเดี๋ยว ค่ะ
หน้าบ้านเลยปะ
นั่นแหละ เก่งมาก หลานกำลังดื้อ
กำลังสอน
กำลังสอกำลังดื้อ สออะไร จนตอบประท่าน
ถ้ามีอะไรบลมปาก นี่เอา ทำอะไรดิ
คิดว่าสิบลมกับลมคือเก่า
กินมาคำใหญ่คือบ่แม่น
มันบ่แสบเนาะมันต้องแบบว่า สะใจสะใจนี่ ว่าสิบีขึ้นบ่ดีบ่ ปั่นดีๆอ่ะโอ้ย วาซาบิต้องเจอกับปลาร้าบ้านเฮาพี่น้องปลาแดกฟักนี่ หมวย
ครับ
แซ่บ เข้ากัน ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ากัน
เข้ากันได้ดี
เข้ากันได้ดีเนาะ
แม่น
ครับ
แซ่บ บ่ปากทางนี้
เอาเลยเตียว
เดือนหน่อยหนาบ้านเนี่ย
ใส่
นกจับ มันหลายโพด
เดี๋ยวบักเดือ
เดี๋ยว มันหลายโพด
หลายอย่างละ
อยู่บ่ทั่วถึงพุ่นแล้ว จิ้มมันกัน
กินหวาน
เอา ปลามันสดๆมาคือใหม่ๆเนาะ
แม่น
แซ่บ
เมี่ยงแซลมอนวันนี้เนาะ โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
แซ่บ หยิบ หยิบ พี่น้อง เครื่องมันหลายแล้ว หยิบเครื่องบ่ครบ เครื่องหลายเลย เครื่องแน่นๆ จุกๆ
ครับ
แซ่บอีหลี ว้า สุดยอดน้ำจิ้ม มา คำใหญ่ๆ จุกๆ พี่น้อง
วาซาบิ
จิ้มแต่มันก็แซ่บเนาะ มา
สีดัก
ฮะ
มันก็สีดัก
มา ครับ สุดยอดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
มันดี
ว้าว ดู แซ่บหลาย ต่างคนต่างเบิ่งยายแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เบิ่งยาย เอาก็เบิ่งยาย
ภาระหลาย
ภาระหลาย เขาจะไม่เฮ็ด นัดกันไปตั้งเมื่อคืนพุ้นนะ
ภาระเยอะเรา
อ๋อ
โอ้ ลืมกับพี่
ดูแลผู้เฒ่า อันนี้หน้าท้องมันน่ะแซ่บ
แซ่บพี่น้องเอ้ย หยุดก็บ่ได้
เอ้ย หยุดบ่ได้ ยังวะ
หยุดก็บ่ได้
ต้องหยุด
บอกคำเดียวว่าหยุดบ่ได้ เออ วาซาบิกับปลาแดกเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นบ่
กับแจ่วบองนี่ เออ เอาแซ่บแหม แซ่บเสย ผักกะหลาย
มาพี่น้อง กินนำกัน
เออ อันนี้คำตาสวดพุ่นแล้ว บ่ได้กิน อยากกินคำตาสวดๆ มากินนำกันนะพี่น้อง <laughs>
อะไร
ครับ
แซ่บบ่ปากกับไผ
บ่ทำไง
แต่จะเบาอะไร
มันบ่อยากพี่น้องแซ่บเลย ยอด มาชนแก้วให้พี่น้องนะขาข้าวมา มา yes โอ้ยฟินแล้ว ว้าว อันนี้สุดท้ายท้ายสุดเนาะ วันนี้ มึงดู แซ่บปะสิแซ่บปะ ที่ตาสวนให้สิอยู่ <laughs> คำสุดท้าย แซ่บพัชแซลมอนแซ่บ สุดยอด มา
เอาปลาดีกว่า
อันนี้ก็อยู่บ้านพี่สาวพี่น้อง พี่น้อง มากินอยู่หน้าบ้านพี่สาวเลยแหละ ก็ เสียงรบกวนได้ขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อ
มีเด็กน้อย
มีเด็กน้อยนะวันหยุดหลานอยู่ มา
แซ่บแปะตาย แซ่บแปะตาย
แซ่บ แซ่บครับ ครับดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะพอหอมปากหอมคอจะกินไปบ่ได้กินต่อพี่น้องอ่ะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะมื้อนี้กับอัน ครัวชัวร์แนพี่สาวแล้วก็น้องสะใภ้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย